เอาละครับผมกี่คนแล้ววันนี้หกสิบห้าสิบเก้าท่านแล้ว นะครับ วันนี้นะครับผมเราเปิดกาชากันนะครับ วันนี้จะมาเปิดหาน้องกามนะครับผมอันนี้เป็น ไอ ดี ของลูกค้าเนาะต้องว่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าคอนเทนต์ในการทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ รับจ้างเปิดกาชาอาจจะ ไม่ไม่ได้ทำต่อแล้วนะเพราะว่านะครับ เพราะว่าผมจะเก็บโชคไว้ให้กับตัวเองบ้างนะผมไม่อยากจะ เอาไปให้คนอื่นนะครับ <laughs> เพราะว่าล่าสุดก็ ไอ ดี นี้ที่ได้อ่า King Protein เอ็น พี ห้า เนาะแล้วก็ รู้สึกว่าจะแบบ โชคจะโชคร้ายเหลือเกินนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะแบบไม่มีโชคกับตัวเองเลยนะครับเพราะงั้นเลยต้องเก็บไว้กันไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่รับเปิดแล้วครับ <laughs> ถึงจะอยากได้เงินก็ตามแต่ว่า เราเก็บโชคไว้บ้างก็ดีเนาะ <laughs> เอาเงินแค่นี้ก็พอเนาะแค่ปั่น ไอ ดี ดีกว่านะครับโอเคเนาะ อันนี้ก็พอนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า มาบอกว่าอยากเปิดให้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแล้วว่าจะเปิดให้หรือเปล่านะแต่ว่า วันนี้ก็มาเปิดหาน้องกามมากันดีกว่านะผมน้องกามนะครับ เอ็น พี ห้า ตอนนี้ได้ เอ็น พี สาม นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเรามาเปิดอีกสอง ไอ ดี เอ้ยสอง เอ็น พี นะครับให้มัน เอ็น พี ห้า นะครับผมวันนี้ผมผมยุ่งมากนะครับ เสยๆไปหน่อยดิเออ โอเค แต่ว่านะในนี้แม่งบังหน้าน้องกามว่ะใน live stream อ่ะโอ้โหน่าจะอาจจะพลาดนะเนี่ย เราต้องเลื่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ เลื่อนหน้าไปก่อนนะเลื่อนหน้าปิดปาราวตีดีกว่าเนาะ <laughs> เลื่อนหน้าปิดปาราวตีดีกว่าเราไม่ปิดน้องกามดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ได้นะครับ โอเค อ่า ไป ลุยดีกว่านะครับ ห้าสิบสามท่านตอนนี้เนาะ ไป โรแรกสามสิบครั้งแรกนะครับไป ลุยกันครับคุณผู้ชมครับมา ดูซิว่าน้องกามมาจะมาหรือเปล่านะครับน้องกามนะครับ ไม่ต้องไปสนว่ามันโหลดไม่โหลดนะเพราะว่า ไอ ดี นี้เพิ่งย้ายนะครับมันโหลดทุกอันอยู่แล้วนะครับ มันโหลดทุกการโหลดอยู่แล้วนะไม่ต้องไปไอ้นี่นะซีเรียสโอ้โหมาถึงก็ C อ่า C ห้าดาวเลยนะครับ เรียกได้ว่านะครับ เรียกได้ว่าแววมาแล้วแววมาแล้ว อือหือ C สี่ดาวอ่ะ ตือดือดือ ตือดือดือ อาเชอร์ต้องหลุด rate แล้วจะเป็นใครดีอาเชอร์ โอกูหมูจอกเกราะอมตะ เกลือทั้งสองตู้แบบยับยับเลยไหม โอ้สีทองมาแล้วครับ มาอ่ะเริ่มรุ้นกันว่า อันแรกมา ปาราวตีครับ เฮ้ยเขาได้เขาได้ เอ็น พี เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> ปาราวตีนี่ เอ็น พี เท่าไหร่แล้ววะ ผมว่าในนี้ผมว่าแม่งลุ้นต้องลุ้นวงวงรุ้งว่ะ ถึงจะเด็ดเนาะ วงรุ้งอะไรเงี้ยวงทองผมว่ามีสิทธิ์ที่เป็นหลุดเป็นปาราวตีนี่เยอะมากนะครับ ปาราวตีมาแล้วหนึ่งนะฮะ มาอีกไหม ตึนตึนตึนโอ้โหสี่ห้าดาวสองใบ ทำเป็นเล่นไปถ้าเกิดว่าเราเปิดธรรมดาเนี่ยแพ็กนี้นี่แม่ง แม่งโหดนะเนี่ยเอาตรง แม่งเจ๋งนะเนี่ยแพ็กนี้เนี่ยทำเป็นเล่นนะครับ สี่ห้าดาวสองใบ สี่สี่ดาวใบหนึ่งแล้วก็เซอร์วันสี่ดาวใบหนึ่งนี้เป็นถือว่าไม่แย่นะถือว่าเป็นอ่านี่ไม่แย่เลยนะครับ เป็นโรที่ไม่แย่เลยนะครับ โอเค โอ้สี่สี่ดาวกะ โหดมากเลยนะถือว่าเปิดได้สวยเนี่ยอันนี้เนี่ย เปิดไอ้นี้ได้สวยนะครับเปิดการเปิดกาชาได้สวยนะครับ หมดแล้ว มาไปรู้ไปดูกันว่า เอ็น พี ห้า ครบหรือยังนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึงนะ เอ่ออยู่ไหนวะ เอ็น พี ห้า ไปแล้วอะ <laughs> น่าจะ เอ็น พี สิบแปด แล้วมั้งเนี่ยปราวตีเนี่ย <laughs> โอเค เอ็น พี ห้า ไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดู ซี อี ดีกว่านะครับ แล้วเขาปลดกี่ใบแล้ววะเนี่ยห้าดาวเนี่ย หนึ่งใบนะครับ ใบที่สองพอดีเลยนะ <laughs> ปลดได้สองใบเลยอะ รอบนี้สี่ห้าดาวมันให้ผลอะไรบ้างนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย โอเค มาใบที่สองเอ้ยครั้งที่สองมา เพลงมาด้วยเพลงนี้เรียกได้ว่า ซึ้งเลยนะครับ Release My Soul เลย นี่ทำเฮ้ยคุณคุณเฟิร์สเปิดเอ้ยเข้าเอ่อไอ้นี้ให้หน่อยดิครับเข้า ไอ ดี มิเนว่าให้หน่อยเดี๋ยวผมจะใช้ยืมใช้เอ่อมิยาโมโตะมุซาชิครับ เซเบอร์ที่เรียกได้ว่าเก่งและโหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะโอ้โห เปิดแบบนี้ผมว่ามีคนที่อวยเนโรคนที่อวยตัวโอคิตะนี่มีต่อยแน่นอนนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้จะ anti assassin ให้สุด ปลดได้สองใบเท่ากันแต่ไม่น้องกามผม เอ็น พี หนึ่ง เนี่ยคุณเฟิร์สอยากให้ผมเปิดให้ปะล่ะถ้าคุณเฟิร์สอยากให้ผมเปิดให้เนี่ยก็จัดมาได้นะแบบไหนๆก็แบบว่าถ้าเกิดว่าโชคตัวเองไม่มาอะไรเงี้ยลองยืมโชคคนอื่นได้นะคุณเฟิร์ส เฮ้ยถ้าเป็นคุณเฟิร์สนี่ผม ไม่คิดตังค์เลยครับเพราะว่าคุณเฟิร์สก็ เรียกว่าสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะเพราะงั้น ได้หมดอ่ะนะเห็นแล้วมินิมาไม่เป็นไรครับโอเค เพลงมา ได้อะไรไหมเนี่ยรอบนี้น่าจะไม่ได้อะไรนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิดไปสักร้อยห้าสิบเม็ดแล้ว มันแบบว่าไม่มี assassin อะไรโผล่มาเนี่ยผมว่า เดี๋ยวไปเล่นอะไรอื่นๆสักพักหนึ่งแล้วกันนะแล้วค่อยกลับมาเปิดต่อไม่งั้นเดี๋ยวเปิดรัวๆแล้วมันจะไม่ได้อะไรนะครับต้องแบบอันนี้ระยะเวลานิดนึงเนาะ โอเคแต่ผมน่ารักก็พอแล้วเอาเลี่ยงวะเฮ้ย กด skip ไปเลยลุ้นทีเดียวจบไม่ครับ จะไม่กด skip ครับ เพราะว่าการดูกาชาทีละใบมันเป็นอะไรที่ฟินสุดๆแล้วนะครับ ใครกด skip ก็เรื่องของเรื่องของเขานะครับ <laughs> ผมไม่กด skip นะครับ โอเคสีทองมาแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับ อ่ะ Assassin Berserker ใครว่าหลุด rate มา อ๋ออิบารากิโดจิ น่าจะ เอ็น พี ที่แปดสิบแล้วไง <laughs> อิบารากิหลุด rate มาเฉยนะฮะ เอ้ยไม่มี Assassin โผล่มาเลยอะสักใบอะ ซีสี่ดาวสองใบเอ่ออิบารากิใบหนึ่งผมว่าเขาน่าจะ เอ็ม พี ห้า ไปนานแล้วล่ะ มา สามสิบเมตรครับ ตึกตึกตึกโต๊ะตึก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 โต๊ะ ช่วยดาวทุกตัวของหลวงพี่คงเป็นกล่องทองหมดแล้ว <laughs> ใช่ ถ้ากดได้ตอนสิบโลท้ายนี่ไม่คุ้มอย่างแรง เขาบอกให้ห้าร้อยอ่ะก็ต้องตามลูกค้านะครับ เผาปลาสั่งสังเวยน้องกามอ่ะ ไปเผาไม่ได้ดิ เดี๋ยวเพื่อนหลวงพี่เขาอยากทำปลาวตีสองตัวขึ้นมา ผมจะ ยุ่งเอาอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ของลูกค้าเขาไปจัดการเองดีกว่านะครับ อย่าไปยุ่งดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะซวยเอา นะครับ เฮ้ยแอสซินไอ้เมื่อกี้กด skip โอ้เมื่อกี้กดผิด เมื่อกี้ไปเมื่อกี้จะกดอีกหน้าจอหนึ่ง เมื่อกี้พอดีว่าเล่นสองอดีอยู่ครับ จบเลยนะครับกลายเป็นกด skip ไปซะงั้น แล้วแม่งก็ไม่น่าจะได้อะไรด้วยเนี่ย โลนี้นะ เตอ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 โอ้โหเรียกได้ว่านะโฮคิโอมิกับ ซี สี่ดาวในอีเวนต์นะฮะ เล่นเกตโฮกุอ่ะ โอเค ไป อีกสักประมาณสักเหลือสักสามร้อยเม็ดเลยกันแล้วเดี๋ยว ถ้าเกิดว่ายังไม่มีสักตัวเนี่ยผมว่าต้องพักก่อนละ เผื่อแบบว่าต่างเวลาอะไรอย่างงี้ ไปเปิดอีกเวลาหนึ่งดีกว่า เพลงมาแบบนี้นะครับ โซลาอุมาอีกแล้วอะโซลูนี้มาทุกรอบเลยเนี่ย เตอเดอเดอเตอเดอเตอเดอเตอเตอเตอเดนเตอเดอเดอ ทำไมศัตรูมึงคลาสเยอะจังวะ Journey Through the Decade อะ เพลง Build Up <laughs> ขนาดห้าดาวยังกลายเป็นวงล้อเลยจะเอาอะไรกับสี่ดาว <laughs> เอ็น พี สิบเอ็ดด้วยนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโต๊ะตึ๊ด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 โต๊ะ ตึ๊ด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 ตึ๊ โอ้สีทองมาแล้ว พูดถึงกดไปสามโลสีทองมาทุกโลนี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย assassin แล้ว มาไหม นะครับผม เอ็น พี อันนึงมาแล้ว เอ็น พี สี่ แล้วนะครับ จัดไป นะครับผมอีก เอ็น พี หนึ่ง นะครับ ของรางวัลจะเป็นของผมแน่นอนนะฮะ double มาเลยก็ได้นะ จะได้จบๆกันไปนะครับ จะได้ไม่เปลืองนะครับ เสร็จไปหนึ่งนะครับ เหลืออีกหนึ่งนะครับ เฮ้ย ไอ้นี่ก็มาด้วยเว้ย ไทกะเนี่ย ทองออกง่ายจังวะพิโกติ อยู่ที่มือ มือใครเปิดครับ <laughs> ต้องบอกว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ไอ ดี หลวงพี่เนี่ย มันเรียกร้องให้ผมเปิดเว้ย <laughs> มันต้องเป็น ไอ ดี ของผมแน่นอน อันนี้นะครับ <laughs> มันต้องเป็น ไอ ดี ที่ที่คู่ควรกับผมแน่นอน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาปุ๊บเราก็ต้องเราก็มีเงินเปิดอยู่ดีนะอ่า เอ็น พี สี่ แล้วนะครับ นะครับผม เอ็น พี สี่ ละนี่ อันนี้ เอ็น พี หนึ่ง อ่า ในตัวของเขามี เอ็น พี สาม อยู่แล้วเนาะ ประมาณเขาเปิด เอ็น พี ได้อีกอันหนึ่งนะ แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ ไหนวะ นี่นะฮะ เฮ้ย นี่เขาแสดงว่าเขาจับตลอดเลยเนี่ย หกหมื่นแล้วอะ เหลือหกหมื่นแล้วอะ แสดงว่าจับเล่นตลอดเลยเนี่ย เอ็น พี สาม แล้วนะครับ อันนี้ โอเค ผมผลกรรมไปออกตอนหน้าร้อนแทนเฮ้ยผมไม่ไม่เปิดให้ใครแล้ว ผมจะเก็บ เดี๋ยวว่าว่าโชค โชคดันไปหมดตอนขึ้นเครื่องบินทำไงอะใช่ไหม แบบว่านั่งขึ้นบินแล้วตกเครื่องบินอะไรอย่างงี้แม่งไม่ขำเลย <laughs> ไปครั้งแรกตกเลยเครื่องบิน เออแบบว่ามันยังไม่ส่งมาเลยอะไอเนี่ย ไอ พาสปอร์ตอะ สวยวะเนี่ย มา อีกอันนึงนะครับ อีก เอ็น พี หนึ่งมา เรามาลุ้นกันอีกเก้าสิบเมตร ลองดูก่อนถ้าเกิดว่ายังไม่มาก็เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ต่อต่อต่อ ไอดีผมก็จะออกประมาณทั้งเดือนเฮ้ยแต่เขาก็เติมไปเยอะเห็นไหมเมื่อกี้ เติมไปน่าจะหกพันน่ะ นะฮะ กว่าจะออกสักใบหนึ่งนะ เติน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 โอ้โหลิดกาเซล่ามา วันศุกร์เปล่า น่าจะวันศุกร์นะฮะ ถ้าถ้าถ้าไม่พลาดอะไรนะ อันนี้ผมลุ้นอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเด็กนี่เขาส่ง ไอ้มังงะอุลตร้าแมนที่ผม pre-order ไปเนี่ย เขาบอกว่าส่งแล้วอะไม่รู้จะได้พรุ่งนี้หรือได้วันไหนเนี่ย ผมเสียวๆเหมือนกันว่าจะไม่ได้ปะเนี่ย พอดีว่า ไม่มีใครอยู่ที่ทำงานด้วยสิ ที่พอดีว่าให้เขาไปส่งที่ทำงานพ่อกับแม่นะครับ แล้วหยุดพร้อมกันด้วยไงก็เลยแบบเฮ้ยคือจะพลาดปะวะเนี่ย อุตส่าห์นี่นะ อยากเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูนะครับมังงะนะครับ เป็นอันนี้พิเศษรุ่นพิเศษนะครับ มี figure แถมมาด้วยนะครับ เฮ้ยช็อตปะเนี่ย โอ้โหปาราวตีนะครับ อือหือ เอ็น พี เอ็น พี เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ มันมันออกง่ายจังวะ นี่นี่มีสีทองทุกอันเลยนะใช่ไหมที่ผมเปิดมาเนี่ย มีสีทองทุกอันเลยเนี่ย หมายความว่าไงครับเนี่ยอันนี้ <laughs> แต่เวลากูเปิดไม่เห็นเปิดอย่างนี้เลยวะ เวลาผมเปิดเองนี่ไม่เห็นว่าแบบเราจะได้แบบนี้บ้างเลยเนาะ หรือว่าตอนนี้ผมก็ที่จริงเวลาผมเปิด ไอ ดี คนอื่นผมไม่คิดอะไรมันจะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ยของอย่างของหลวงพี่เนี่ย ไอ ดี หลวงพี่นี่ผมไม่คิดอะไรเลยนะผมก็เปิดเปิดไป นะหรือว่ามันต้องแบบไม่คิดอะไรวะ ต้องเข้าสู่อัตตานิยมวะเข้าสู่อะไรนะ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะผมลืม <laughs> ไออัตตานิยมนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ Ultra Instinct เออก็หรือว่าต้องเข้าอันนี้วะถึงจะมา เก้าสิบเม็ดผมเกลือ ขออีกสองจะได้ไหม เอ็น พี ห้า ต้องเปิดแล้วคุณอันปังครับ อย่าไปรอ แต่จริงๆปาราวตีนี่หลุดมาได้ทุกตู้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมหลุดเลทใช่ปะเออมันหลุดเลทมาได้ทุกตู้อยู่แล้วนี่ปาราวตีเนี่ย เดี๋ยวเปิดไปเดี๋ยวก็มา ถ้าเกิดว่าเขาอยากได้อยากหาคุณอันปังเนี่ยเดี๋ยวก็มานะครับ โอเค มา ผมว่าไม่ต้องพักอะต่อรัวๆแล้วกันครับ <laughs> โอเค อีก เอ็น พี หนึ่งนะครับ อันนี้ เอ็น พี สี่ แล้วครับ อีก เอ็น พี หนึ่งผมก็จะได้ รางวัลนะครับ <laughs> เพลงมาแบบนี้ป่ะ ผมว่ามีสิทธิ์ป่ะคุณผู้ชมครับ ทองเกือบทุกโร ผิดปกติกดตรวจสอบด้วยนะ กด report เลย report this ไอ ดี report ไปเลย ถ้ารอบนี้ได้อีกนี่ ผมว่า มีเรื่องแน่นอนนะครับ <laughs> เฮ้ย แต่ว่ามันมีไม่ได้อันนึงนี่ใช่ไหม C สี่ดาวสองใบอะจำได้ มันก็ไม่ได้ทุกอันนี่ใช่ไหม ผมไปทั้งปารตี เอ็น พี ห้า ทั้งวาคิเออเห็นปารตีของคุณเฟิร์สและ เอ็น พี ห้า เลยนะ <laughs> เพิ่งนี้ตัวนี้โผล่มานอกนั้นเมดูซ่าลิลลี่ อ๋อ อ๋อ รุ้งมาหน่อยไหนๆก็เอ็นอีก เอ็น ที หนึ่งนะ รุ้งมานี้แบบปิดฉากที่สวยงามมากๆเลยนะเนี่ย ไรเดอร์ว่ะ มันกระตุกปะคุณผู้ชมดูภาพแล้วกระตุกปะมันกระตุกกระตุกปะ ไม่ไม่น่ากระตุกนะ เพลงดังไปไหมเพลงดังเสียงผมเบาไปอะไรบอกด้วยนะครับ จะได้ปรับนะฮะ เอ้ยเนี่ยแล้วมันก็ไม่มีแอสซินผมมาสักใบอีกแล้วเนี่ย what the fuck กดได้มีห้ามาเป็นเพื่อนเราหน่อย กดได้แหละนบ เอ็น พี ห้า อะไรวะ ไม่เนาะโอเค เตอเดอเตอเดอเตอ เตอเดอ อันนี้ฮาเลยนะหลุดเลทเออว่ะ โอ้โห ไอหมอนี่ยังอยู่อีกเนี่ย ตาลุงเวนเนี่ย ควรจะออกจากเกมได้แล้วนะครับ ไอลุงเวนเนี่ย เตอเดอเดอเดอ น่าจะให้แรงเอจะไปเทียบกับแจ็คก็ยากคนละสายกันได้ น้องกามาผมว่า แจ็คเล่นง่ายกว่าน้องกามาค่อนข้างจะเล่นยากนะ เก็บเกรดก็ เก็บเกรดก็ช้ากว่านะ น้องกามา มันถึงมีเร่งเกรด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โหรอบนี้เกลือ แพ็กนี้เกลือป่ะ กากมากหนังหมาเลยไหม ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบนึงเรามาเปิดทีละใบกันดีกว่าป่ะ เปิดทีละสามเปิดเปิดทีละสามเม็ดกันดีกว่านะสามสิบเม็ดมาบ่อยแล้ว ต่อไปเราเปิดสามสิบเม็ดดีกว่าเอ้ยเปิดทีละสามเม็ดดีกว่านะครับ โอเค หนูแจ็คหลุดมา เปิดหาน้องกามะ เอ็น พี สอง วงทองแอสได้น้องแจ็คเฉยก็ดีแล้วมา ผมว่าได้น้องแจ็คมันแจ็คเล่นง่ายกว่าถ้าถามแต่ว่าถ้าแบบอวยน้องกามาผมว่าก็ กามาก็น่ารักอะนะน่ารักคนละแบบแล้วกันต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะ เฮ้ยตาลุงนี่ใหม่กันเนี่ย เตอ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  แจ็คเจนเกตดีกว่าใช่ แจ็คเล่นง่ายกว่าง่ายนะ แจ็คเล่นง่ายกว่านะครับแต่ถ้าอวยกามาก็แล้วแต่นะครับก็ได้ครับเรียกได้ว่าจัดไปครับ ก็เปิดให้ได้ขอให้ได้แล้วกันนะคนที่จะเปิดนะครับ เตอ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  ลองดูดวงจากชาวแชทเผื่อได้ แอดห้าดาวตัวไหนก็ได้จะยัดจอก เรียบร้อย ไม่ใช้งบเยอะอีกแล้ว <laughs> โอ้โห อยู่ดีก็หลุดมา ไม่ต้องใช้งบเยอะอีกแล้วอะไรวะเนี่ย สองร้อยเมตรเองอะเอาแยะ แล้วพอของเราเองไม่ไม่มาสักรอบ <laughs> อ่ะ เอ็น พี ห้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยฮะ จบกัน อิสาพี่ซัง อิจฉาพี่ซังจัง อิจฉาทำไมอันนี้ไอดีหลวงพี่ อิจฉาหลวงพี่นู่น <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแคปให้หลวงพี่ก่อน ใช้เพชรไปเท่าไหร่นะ จากห้าร้อยเม็ด ตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบเม็ด ตีเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ ไม่ตีเป็นเศษแล้วกันนะ ห้าร้อย ประมาณเท่าไหร่เอง สองร้อยยี่สิบเม็ดเท่าเดิมเลยนะ ประมาณสองร้อยยี่สิบเม็ด สองร้อยสามสิบเม็ด ประมาณนั้นเองอะ เท่าเดิมเลยวะ ผมบอกแล้วว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันไอ้นี่กับผม มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันแบบว่ามันถูกชะตากับผมไอ้ ไอ ดี เนี้ยนะครับ เดี๋ยวแคปให้หลวงพี่ก่อนนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เอ็น พี ห้า เรียบร้อยครับ <laughs> แต่แนว เฮ้ย เดี๋ยวไปเล่น challenge หลวงพี่ให้หลวงพี่ดีกว่าไหม ไหนๆก็มาแล้ว โอเค เดี๋ยว save แป๊บหนึ่งนะครับ
きっと見えるでしょう。目の前に映る景色、ここにいる君の目にはどう映るのかな。教えてほしい。